อ่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนำกันมีโอกาสได้บันทึกไว้ในภาพแห่งคุณงามความดี ในวันที่ สิบสอง สิงหาเนาะก็เลยถือโอกาสตรงนี้ได้ให้เบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าปีนี้ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มีโอกาสได้เฮ็ดกับเป็นเฮ็ดน้อยๆเป็นบ้าน เฮาธรรมดา ก่อนอื่นก็ถือโอกาสเอาขอโอกาสทักทายด้วยแม่เด้อนะถือโอกาสสัมภาษณ์ แม่นี่แม่ซื้อแม่ยังเนาะบัดที่นี่
แม่สวนดี
แม่สวนดีเนาะมาจากบ้านหัวเรือเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ดีใจบ่ได้มาเมื่อนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
อาวันแม่
โอ้ยดีใจปีหน้าจังสีพออีกจังสี่เนาะ
ดีสิบ่ได้มา
แม่นละอันนะปีหน้า
บ่เคยมีเด้ออยู่ผู้
บ่เคยมีเนาะอันนี้แม่ยังนี่
แม่ทองดี
แม่ทองดีเนาะแม่ทองดีอยู่บ้านยังเนาะ
ทองใหญ่
บ้านทงบ่แม่นนาให้ทองบ่
ให้ทองอยู่
นานเดี๋ยวหลงบ้านน่ะเด้ดิแม่เอ้ย เอานาให้ทองเนาะดีใจบ่ได้มาวันแม่มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะ
นอนบ่ดับจากมา
นอนบ่หลับอยากมาเนาะ
แม่
ดีแล้วอ่ะพอพอยังนอนนี่
คอยาวครับ
พอยาวบ่โอ้บ่สั่นจักเทื่อเนาะยาวตลอดเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม ยาวตลอดครับ
ดีแล้วดีแล้วนะ
เออ
เอ่ออ้าวมีโอกาสได้มาร่วมบุญกันเนาะ
ครับผม
ดีแล้วดีแล้ว อ่ามาทางพี่ว่าที่ อ้าวทักทายคุณแม่เฮาว่าที่มาได้ไกลเด้เพิ่นนี่เนาะ
มาแต่ไกลอยู่แหน่
คุณแม่อุไรเนาะคุณแม่อุไรบ้านหัวเรือ
แม่อุไรสายแววมาแต่บ้านหัวเรือพุ่นล่ะ
เอ่อเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้อุปถัมภ์หรือว่ามีโอกาสได้ ซอยตลอดนะซอยตลอด ซอยทั้งกำลังใจและก็กำลังกายนำนะ ก็เลยว่าที่โอกาสแม่เป็นจังไดดีใจบ่มื้อนี้มีโอกาสได้มา
ดีใจดีใจได้มาวันแม่นี่มาหายาคู่คู่ปีนั่นล่ะมาเฮ็ดบุญนำยาคู่
คู่ปีเนาะ ปีหน้าสิมาอีกบ่น้อนะ
มา
มาเนาะ
มา
เอาเป็นว่าอีกห้าสิบปีก็มาอีกเด้อแม่เด้อ
มามาจนว่าตลอดชีวิตพุ่นล่ะ
แม่นอยู่นะ
มา
แม่นอยู่นะ
ประจำ
มาประจำเนาะ
จ้า
ดีแล้วนะก็เลยถือโอกาสได้เสียเอาลงเอาเอาเอาลงไว้อ่าเป็นที่ระลึกไว้นะ
จ้าจ้า
อ่าช่วงมาเยี่ยม เยี่ยมยามพ่อใหญ่ชาลียังกล่าวลงไว้คือกัน โอ้เอาทักทายคุณแม่คุณแม่พัฒนาแม่ติ๋มเนาะ
อยู่ค่ะ
หัดกินโยเนาะ เฮ้ยเป็นพี่น้องกับสรเพชรอยู่บ่แม่
ว่าเป็นก็สิเป็นห่างๆอยู่ตัวเนาะไว้ให้นามสกุลเดียวกัน
แม่นซ้ำบ่
หาบ่เห็นสรเพชรจักเทื่อ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นค่ะ
จังว่าก็คือสรเพชรพินโยเป็นพี่น้องกันบ่วาสนะอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็น แม่อีกคนหนึ่งที่เป็นความหักแพงนำนะหักแพงก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอำลำอำลำเนาะ อำลำอำลำคือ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 กับบีงัวเนาะผมอำลำเนาะแม่เนาะ
ผมมาลำ
แต่บ่คมบำลำบ่แซ่บเด้
ว่าแซ่บนะก็ขึ้นฮอดเพิ่นนะขึ้นฮอด
เฮ็ดหยังก็ขึ้นฮอดปั๊บเนาะ
ก็แม่นนะขึ้นฮอดอ่าคุณแม่หลายๆคนจังซี่
ค่ะก็คิดฮอดไอ้ท่านพระครู
แม่นอยู่นะ
ค่ะ
มีหยัง
เออ
มีงานหยังก็
ก็เล่ากันตัวเนาะ
อยากมาฮอดอยากมาถึงค่ะท่านพระครู อันเล่าไปบ่เล่าบ่ได้มาเด้บ่ฮู้จัก
แม่นอยู่นะก็เลยว่าอยากเล่าอยากอันนี้นะ
ค่ะอาจารย์มาคู่ข่าวก็ฮู้จักก็ได้มา
เออ เออก็ว่าซั่นน่ะ
น้อยกฐินนี่ก็ข่าวขึ้นอีกเด้อ
กฐินข่าวไว้เด้อนะ
ข่าว
ข่าวไว้เอื้อแม่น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 
ข่าวเด้อข่าวไปในเด้จังสิฮู้จักจังสิได้มาทอดนำ
เออ แม่น แม่นละนะอ่ามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะดีแล้วนะก็เลยถือโอกาสตรงนี้อยากเก็บภาพเพราะเป็นหยังนี่เก็บภาพเป็นที่ระลึกไว้เนาะ
ดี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 เออ
เออ
เก็บภาพไว้ที่ระลึกเนี่ยค่ะ
เออที่ระลึกก็อ่ามีโอกาสเดี๋ยวยางไปทางพวกกันได้ไหมเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
อ่าเป็นบรรยากาศเอา
ไม่ได้ตัวพ่อใหญ่เนาะไม่ได้ตัวพ่อใหญ่
แม่สี
จ้า
เป็นจังไดดีใจบ่มีโอกาสได้มาสวัสดีพี่น้องแน่
อ่าดีใจดีใจวันแม่ จ้า
เนาะวันแม่
วันแม่แห่งชาติ
บ่แม่สีมีแม่อยู่บ่
มี
มีอยู่เนาะ
แม่
จักแล้วเราว่ามันเกิดมาจากกกบักเกี้ยงไผบ่เลี้ยงก็ใหญ่เองเนาะ
บ่ได้
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่
คุณแม่แม่สีชื่อว่าจังได
แม่วันที่
บ่แม่คุณแม่เนี่ย
แม่ใหญ่บ้าน
แม่ยายวันหมู่ใหม่บ่
เออมาที่แม่ใหม่
โอ้เหรออ้าวดีใจเด้อ
อืม จ้า
ก็ได้มา
จ้าจ้า
พอมีอ้าวสวัสดีพี่น้องแน่
เอ๊ะสวัสดี
ฮะเบิ่งให้แม่สวัสดีพี่น้องแน่เอาพี่น้องเพิ่นเบิ่งถ่ายทอดสดอยู่นี่นะ
อ๋อครับครับอ่าสวัสดีพี่น้องที่ได้มา งานวันแม่มื้อนี้
โอ
เอ้อ
เหรอ
หลายเออมาแต่ทุกอ่าสารทิศ
เออ
เออบ้านทงใหญ่บ้านย่างทักกะโพ
เออ
เออบ้านสว่างมาแต่ทางบ้านหัวเรือ
เขาเลือกกลับมาเนาะ
หัวเรือก็มา
ดีแล้วนะ
ครับก็คือนี่ล่ะอ้าวกิจกรรมมื้อนี้จัดขึ้นกะเอ่อพระคุณเจ้าเพื่อนนะออกแนวแนะแนวให้เออ
เออ เออ กะสู่คนเนาะ
ทุกคนนั่นล่ะที่ไป
เออ
มาร่วมกัน เอาบุญเอากุศลนำกันนี่ล่ะก็มีกิจกรรมของวันแม่ก็คือพวกยางสายไฟขุดดินถางหญ้าในวัดนี่ล่ะทำความสะอาด
เออ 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 แม่ แม่
นี่คือเป็นกิจกรรมของวันแม่ของเฮา
เออแม่นะเอา
อันนี้จะบังกฐินอยู่
พอมีเอา
บ่ยาก
เอาเอาโทรศัพท์ไปไอ้สัมผัสแม่ยุเนี่ยอะสัมผัสแม่ยุเด้อไปเดี๋ยวไปไปนำ
อ้าว นี่ อัน
ไม่ยังบัด
แม่ยายบัดย่างบ้านเฮาก็มา
โอ
เออแม่ยาย้บัดย่างก็มา
อันแม่ยุว่าดีอันมีโอกาสได้มาเนาะ
จ้า
เป็นไดดีใจอยู่บ่มื้อนี้ได้มาเนาะ
มันนั่นฮ้อนแห้งเด้อ
ฮ้อนแฮงฮ้อนก็สร้างเถาะนะ
แม่น
ฮ้อนไกลแต่ว่าบ่ฮ้อนใจเนาะ
จ้า
เอ้ยมีโอกาสได้มาฮ้อกันปีหน้าจังพ้อกันอีกวันแม่เนาะ เออนะนะทุกคน
อาจารย์ว่าสิแจกลอตเตอรี่ผู้ละใบดีบ่
ฮะตอนนี้จังว่ากันนะ เอออันนี้แม่หยังแม่แม่แม่ช่องสาให้แม่ตุ๋ยนี่
แมนแมน สองสองซื่นน่ะคนผู้เดียว
สองซื่อบ่
ค่ะ
โอ้เหรอเออเออเออ ดีแล้วมีโอกาสได้มายามกันเนาะพัดลมก็บ่มีฮ้อนแน่เอาบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ เอานี่ทักทายพี่น้องแน่นี่
<laughs> พี่น้องมาแล้วเนาะ
แม่เย็น
หวง
แม่เย็นอาทักทายสู่คนนะ
จ้า
เนาะอันนี้คุณแม่เย็นแต่ว่าขั้นพอเราเย็นตลอดเด้นะเนาะเย็นตลอดเลย
จ้า
ตลอด
จ้า
อ่ะอ๋อบ่มาเข้ากล้องหูจักอยู่
จ้า
อ่าขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ